เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมเกม Genshin Impact เช่นเคยนะฮะ ก็จะพาไป unlock boss ไฟฟ้านะผมElectro Regisvine นะครับผม <coughs> โอเคครับผมก่อนอื่นเลยเราจะ warp มาที่เสาหลักตรงนี้กันครับผมเนี่ยเสาหลักตรงนี้นะฮะเมื่อเรา warp มาเสร็จปั๊บให้เรามองมาทางด้านนี้ฮะดู minimap ผมนะฮะแล้วก็เดินลงมาทางนี้เลย <coughs> เราก็วิ่งไปเลยครับผม วิ่งตามทางไปก่อนนะ เราก็จะเจอมอนกลุ่มหนึ่งนะครับผมให้เราทำการเลี้ยวขวาเข้าไปนะฮะ ใครจะฟาร์มก็ได้นะครับผมแล้วก็คุณจะเจอกับทางด้านเดนโดคุรัสนะครับผมก็เดี๋ยวผมยังไม่เก็บเนาะเพราะว่าเวลาผมเก็บผมจะ mark ไว้ก่อนจะรู้ว่าอันไหนเก็บแล้วไม่เก็บแล้วครับผม แล้วก็เดินเข้ามาเลยนะฮะ ก็เส้นทางอาจจะยาวนิดหนึ่งครับผม นี่ฮะเราก็จะเจอกับ Electro Regisvine ครับผมอยู่ในนี่นะฮะ นี่คือ Electro Regisvine ครับผมแล้วก็เราจะพาไปหา teleport ครับผม teleport ก็คือเดินแสก boss มาเลยนะฮะเดินแสก boss มาเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ เราทำการแตกไปข้างบนครับผม อ้าว แรงหมดแต่แบบนี้ดีอย่างหนึ่งนะฮะมันมีเวลาเราปีนเขาเนาะมันจะมีดอกไม้ stamina ครับผมแค่เดินชน stamina ก็เต็มแล้วฮะ อารมณ์เหมือนม้าครับผม ม้าติดหน้าผา ประมาณนั้นเลยโอเคฮะก็เมื่อเราปลด teleport แล้วเราก็ได้ teleport ตรงจุดนี้มาครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการมาฟาร์มสำหรับ Electro Regisvine นะครับผมก็สำหรับคลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม